สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเช้าพี่น้อง สบายดีแต่เดิกๆ เลย ตอนนี้อีแม่ลาวกำลังยายห่อข้าวประดับดิน บ่แม่นยาย บ่แม่นยายแบบนั้น ความหมายว่าคือกำลังเฮ็ดพี่น้องเนาะ แล้วก็เอาเครื่องของใส่ในใบตอง
ไปส่งข้าว เครื่องแต่งมา
มื้อนี้เป็นวันศีล เป็นมื้อวันศีลดับบ่
วันศีลดับ ศีลใหญ่ วันนี้เป็นวันพระ
พอดี
ห่อข้าวประดับดินต้องไปส่งแต่เดิกพี่น้อง นึ่งข้าวสุกแล้วก็จกข้าวฮ้อนๆ ใส่แล้วก็ไปบัดนี้
จะมันเป็นหยังมันคือมัวก็
ใส่เบิดทุกอย่าง เท่าที่เฮาหาได้
ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง คือจั่งมีข้าวต้ม ขนม หมากไม้เนาะ แนวอยู่แนวกินแบบเฮากินเลย มีก๋อย มีหมากอื้อ หมากพริก มีหยังใส่ได้เบิด ข้าวประดับดินสิเฮ็ดปีละเทื่อเนาะ
เพื่อสิได้กินปีละเทื่อ
ข้าวสากอีกก็ปีละเทื่อคือกัน ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเช้า
เขาผู้บ่นึ่งข้าวฮ้อนนะ เขาไปส่งแล้วซ้ำ เฮาละแต่งแล้วอันข้าวสุกแล้วเอาข้าวฮ้อนใส่ เพื่อสิได้กินเทื่อหนึ่ง บ่ให้กินข้าวเย็น มันได้กินข้าวฮ้อน
แล้วก็ดวงวิญญาณทั้งหลายก็สิมาเอา อันนี้คือเฮ็ดให้คู่คนเลย สิให้ไผก็เฮ็ดให้ผู้นั้น
เขียนชื่อใส่อีกได้แต่ละห่อ บ่ให้ญาติกัน หาด้วยธูปเทียน เอาคือบ่คู่
เดี๋ยวตัวน่ะติดอันสองอัน อันนี้ล่ะคือวิธีห่อข้าวประดับดินเนาะ
ให้ได้กินห่อกัน กินเบิดก่อนคู่แนว เฮาหาหยังได้ก็ใส่อันนั่นแหละ
เจ้าของไผในแม่มี 10 ห่อเลย
ห่อที่ 10 นะ ผีบ่มีญาติ เก้าห่อ เจ้าหนี้เจ้าสินเจ้ากรรมนายเวรเฮ็ดให้หมด อย่าไปจองกรรมจองเวร
แม่นความ เฮ็ดแล้วแล้วก็จงมาฮับจับเอาเนาะ เวรจงระงับโดยการบ่จองเวรพี่น้อง
เจ้ากรรมนายเวรนี่บ่อย่าจักเทื่อ
และก็ผีบ่มีญาติก็คือกัน คือจั่ง
เพิ่นมาบ่มีญาติพี่น้องเฮ็ดให้เพิ่นก็ได้กิน
คือสัมภเวสีผีบ่มีญาติจั่งซี้ จั่งสิบ่ได้มานั่งเบิ่งหมู่ บ่เห็นบ่เขาลำเนาะ ผู้ใดเคยได้ยินอยู่บ่
บ่มีญาติแต่บ่ได้กิน
มาแล้วลางเทื่อลูกเต้าบ่เฮ็ดให้แล บ่ได้กิน ปล่อยออกมาก็บ่ได้กิน อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ อันนี้หมากพีพวนที่แดงๆ เป็นหมากไม้ป่า แล้วก็ใส่เงินให้พร้อม
เงินก็ให้ คำหมากกอกยาก็ให้ กินข้าวแล้วก็เคี้ยวหมากสูบยา
นี่ล่ะเนาะ มืดๆ ทางหลัง
ห่อข้าวสากเฮาสิเป็นห่อเฮ็ดใส่ถุง ถุงไผถุงมัน
อันนี้สิไปปะไว้ในเหง้าไม้บ่
คันที่มีธาตุก็ของเจ้าของก็ไว้ในธาตุ ที่บ่อันเฮาบ่มีธาตุเฮาก็ปูอันข้างฮั้วก็ได้ ไต้เทียนให้ของไผของมัน
แล้วเขาก็ให้ขุดดินหน่อยหนึ่ง
ขุด ให้เขาให้ขุดบาดเดียวแล้วง่ายอันนี้
อันนี้คือที่มาของข้าวปะดับดินเลยนะ
เขาเอิ้นว่าข้าวฝังดิน
นี่แหละเนาะ แต่พ่อแต่แม่แต่สมัยโบราณพู้นพี่น้องพาเฮ็ด
เกิดมา อีตาอีนายพาเฮ็ด ຄືບໍ່ຕີກອງເດິກຊະ ຈົນ 4 ໂມງ.
ແມ່ນຢູ່.
ຄືພໍ່ລືມ ຕີກອງເດິກ ໝາຍຄວາມວ່າສົ່ງສັນຍານ ເພິ່ນມາຖ້າເອົາເດ້.
ຈົນ 4 ໂມງເຊົ້າຍັງບໍ່ຕີຢູ່.
ດຽວພໍ່ນອນລືມຕື່ນ. ແນ່ ລືມໝາກແຕງກັບໝາກຖົ່ວເດີ ແຕງກັບໝາກຖົ່ວຢູ່ຕູ້.
ປີ້ງຊີ້ນ ປີ້ງກົບ ປີ້ງປາ. ແລ້ວແລ້ວເນາະ ຖ້າແຕ່ຫວດເຂົ້າສຸກ. ນີ້ໃສ່ຄຳໝາກກອກຢາ ແລ້ວກໍໃສ່ເງິນໃຫ້ກ່ອງລະບາດ ລະບາດ ລະບາດ. ຖ້າຫວດເຂົ້າສຸກແລ້ວກໍຊິພາໄປສົ່ງຢູ່ຮົ້ວຢູ່ທາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເຂົ້າເຮົາກໍຍັງສຸກຮ້ອນໆເນາະ.
ຄົບແລ້ວ.
ເອົາເຄື່ອງກະຕົກ. ເອົາຊື່ແປໃສ່ເພາະ ເຈົ້າກຳນາຍເວນບໍ່? ຂອງໃຜນັ້ນນະ?
ຂອງນ້ອຍ.
ແລ້ວກໍຕຽມແລ້ວເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ແລ້ວກໍເຂົ້າມາສົ່ງຢູ່ສວນເນາະ ຢູ່ທາດ.
บ่ทันได้มีไผแล้ว อำมาลาเราก็ทันได้มาส่งซ้ำ มาส่งอยู่ธาตุพ่อใหญ่
จัก
อิหยัง เปิดหาติ อยู่ในนี้สิ นี่ นี่แหละ
จะบอกว่าให้ใส่อยู่เทิง เฮ้ย
เด้นี่
โจม
ก็เปลี่ยนออกนี่เด้
ตัวไหนไผก็มาเลือกเอาโลด มาไต่มาเสียบอยู่ห้องตู้พี่เด้อ
ก็ไต่ธูปไต่เทียน ตอนนี้กำลังมาย้ายห่อข้าว
เออ บ่เคยพ่อแม่กัน นี่ ถือเอาใหม่ซะ เสียบจุบลงขี้ดินอ่อนโลดเอ้ย เอามาเลือกเอาเด้อ ทางไปทางมันเด้อ นี่มันขาน้อยเอง เจ้าหนี้เจ้าสินเจ้ากรรมนายเวร เอาเด้อพ่อใหญ่เด้อ ลูกเต้าเฮ็ดให้แล้วมาฮอดมาเถิงแล้วปีนี้ปีละเทื่อเด้ แล้ว กินแนวอยากอิหยังก็อยู่ในนี้ แล้วมาฮับมาต้อนเอาให้ฮอดให้เถิง ลูกเต้าเฮ็ดให้เลย เอิ้นชื่อ
แม่สวย บุญวิไลเอ้ย แล้วก็พ่อพงษ์ แสงสุวรรณา มาฮับเอาเด้อแม่เด้อ ห่อข้าวห่อน้ำลูกเต้าเฮ็ดให้แม่เอ้ย
ให้ฮอดให้เถิง
ให้ฮอดให้เถิงแล้ว ให้อยู่ได้กินได้แม่เอ้ย บัดนี้พ่อ
บ่ให้ท้วง บ่ให้ถาม บ่ให้ฮอด บ่ให้หิว
ฮอดมื้อฮอดยามลูกเต้าเฮ็ดให้แล้วมาเฮ็ดเอา มาหาเอา เอาไปอยู่ไปกิน
ไฟของมันนี่มีชื่อเบิดเลยนะ
ลูกเต้าเฮ็ดให้มีเบิด
เจ้ากรรมนายเวรให้วิดกรรมวิดเวรในบาดนี้ได้
ให้ได้อยู่ได้กินนำกันเบิดนะแม่เอ้ย
มาเอาห่อข้าวห่อน้ำในปีละเทื่อนี่ ปูปลาหน้าน้ำเงินคำขาวหมากกอกยาก็เฮ็ดให้เบิดเลยอยู่ในนี้นะ
ลูกเต้าเฮ็ดให้เลย ให้ฮอดให้เถิงได้
เจ้าผู้เฮือนก็อยู่ดีมีแฮง อย่ามาจองกรรมจองเวรกันได้บัดนี้ได้ ให้ฮอดให้เถิง เฮ็ดเอาไป เอามาหามาต้อนเอาไผของมัน มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวเอา
ที่แล้วเด้อ สิเอิ้นบอกดวงวิญญาณพ่อแม่ให้มาฮับจับเอาเนาะ ว่าลูกเต้าได้เฮ็ดให้
ลูกเต้าเฮ็ดให้ ให้ได้กินทุกผู้ทุกคน ให้ฮอดให้เถิง มันไต่บ่อยู่ก็ไต่ว่าหั่นเถอะ เสียบแต่ธูป
เขาก็สิไต่เตียนไว้พี่น้อง
เสียบแต่ธูปไว้ก็พอ
แม่บ่แม่
ให้เพิ่นมากินมาหาบมาต้อนเอาหาบเอาเมือเฮือนไผเฮือนมันเลยบัดนี้
ปะเมือ
เอาไปเฮ็ดกินลง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศ ขออนุญาตลาแม่แล้วพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อ